สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดกับข้าวต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่นะจ๊ะ ของกินเล่นก็ได้กับแกล้มก็ได้ค่ะ ค่ะ เราสิมาต้มให้มันเปื่อยๆแซ่บๆนะคะเนาะ วิธีการต้มการปรุงของเราค่ะ มาเบิ่งนะคะ ว่าเราสิเฮ็ดแบบใดค่ะ ขั้นตอนการทำซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ หรือว่าต้มตีนไก่นะคะ เราก็มีนี่ค่ะข่านะคะ ข่าหนึ่งหัว แล้วก็ขิงนะคะ ขิง ตะไคร้ ตะไคร้เราใส่ทั้งใบนะคะ ทั้งหัวมันพร้อมค่ะ ใบมะกรูด หอมนะคะ เราใส่หอมหัวขาวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตีนไก่นะคะ มาเบิ่งกันเลยจ้า ตีนไก่นี่นะคะ เราก็เอาไปตัดเล็บเรียบร้อย แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือหนึ่งครั้ง ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกนะคะ สักสองครั้งนะคะ แล้วตีนไก่มันสิสะอาดขาวนะคะ ค่ะ เราก็มาต้มน้ำลวกก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องลวกตีนไก่ก่อนค่ะ ในน้ำต้มน้ำลวกตีนไก่เราก็ใส่เกลือเข้าไปนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เราก็ใส่นี่ลงไปด้วยค่ะ ใบหัวสิไคร้นะคะ มันดับกลิ่นคาวได้ดีเลยล่ะค่ะเนี่ย ดีกว่าลำมันอีกนะคะ ลำต้นมันนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ สักสองสามใบให้มันหอมค่ะ ตั้งไฟให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ แล้วเราจึงเอาตีนไก่ลงไป น้ำเดือดแล้วเราก็เอาตีนไก่ลงไปเลยค่ะ พยายามให้มันจมน้ำนะคะ คล้ายๆกับเราลวกมันก่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ จากนั้นเราก็มาหั่นเตรียมพวกนี้ไว้นะคะ อันนี้คือขิงนะคะ หอม อันนี้ค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ข่าอ่อน อันนี้ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดมันเสียให้หอมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการต้มเลยนะคะ ใบมะกรูดนี่หอมใบมะกรูดข่าตะไคร้ จากนั้นเราก็เอาลงหม้อเลยนะคะ เราต้มน้ำเอาไว้อีกหม้อนึงต่างหากนะคะ ใส่พวกนี้ลงไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ค่ะ ปิดไฟแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ต้มแค่นี้พอนะคะ ไม่ถึงกับให้สุกมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาลงหม้อเลยค่ะ หม้อที่เราไอ้ต้มน้ำไว้เมื่อกี้นะคะ คล้ายๆกับว่าเราต้มสองเทื่อพี่น้อง เทื่อที่สองนี่หมายความว่าเราปรุงน้ำซุปด้วยนะคะ ปรุงน้ำซุปของเราด้วย ทีนี้เราก็มาปรุงด้วยเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็รสดีนะคะ ตามใจชอบนะคะ เราใส่หนึ่งช้อนชานะ เราไม่ใส่เยอะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เราใส่พริกลงไปด้วยนะคะ เคล็ดลับนะคะ อยากให้ตีนไก่เปื่อยเร็วนะคะ เราใส่หัวไชเท้าลงไปเลยนะคะ ไปต้มด้วยเลยค่ะ ตีนไก่จะเปื่อยเร็วนะคะ แล้วน้ำต้มก็จะใสค่ะ หอมที่เราใส่ต้มนะคะ เราต้องหั่นให้มันห่างๆหน่อยนะคะ ต้มต่ออีกประมาณสิบนาทีนะคะ ชูรส น้ำปลา เสร็จแล้วเราก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ปรุงให้มันออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ใส่มะนาวลงไป อันนี้ชอบเปรี้ยวนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ลงไปได้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันมีสีเขียวนะคะ ในถ้วยนะคะ อันนี้เป็นสูตรทำขายนะคะ วิธีปรุงนะคะ ปรุงรสไอของต้มยำนะคะ เห็นไหมคะ พอเราใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ ไก่มันจะ เห็นไหมคะ เปื่อยง่ายนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตักน้ำนะคะ ปรุงรสชาติก่อนนะคะ เอาน้ำลงไปก่อนนะคะ ค่ะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะคะ แต่นี่เราปรุงเพราะว่ามันจะไม่เปลืองน้ำปลาเปลืองอะไรนะคะ ของที่เราปรุงเราถึงว่าปรุงข้างนอกนะคะ เราปรุงวิธีนี้นะคะ มันจะช่วยให้ประหยัดไอ้เครื่องปรุงของเราด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าใครทำขายนะคะ ก็ทำสูตรนี้ได้นะคะ มันเป็นวิธีประหยัดเครื่องปรุงของคุณ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาผักชีนะคะโรยลงไปนะคะ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ชิมดูแล้วเมื่อกี้แอบชิม นะ ใครชอบหอมเยอะก็ใส่เยอะๆนะคะมันจะได้หอม นะ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มไก่ นะคะ ซุปเปอร์ตีนไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ ทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ทำเป็นน้ำซุป ก็ได้ด้วย นะคะ ตีนไก่เปื่อยๆเน้นๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะช่วยติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ลองชิมดูนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ